เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าซินโครตรอน มาช่วยงานโบราณคดีนะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์กรมหาชนนะครับเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในงานโบราณคดีตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับซินโครตรอนคืออะไรครับอาจารย์
อ่า ซินโครตรอนนะครับตัวแสงซินโครตรอนเนี่ยครับเดี๋ยวมันเป็นชื่อเรียกแสงที่ถูกปล่อยออกมาจากลำอิเล็กตรอนพลังงานสูงที่เลี้ยวโค้งด้วยความเร็วแสงนะครับ
<laughs> ขอเป็นความรู้กันเลย <laughs> ฮะ โอ้โอ้
งั้นเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนี้ก็จะเป็นเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนขนาดใหญ่นะครับคราวนี้เราเร่งพลังงานมันให้มันวิ่งด้วยความเร็วสูงๆ
ครับ ครับ
แล้วบังคับให้มันเลี้ยวโค้งมันก็จะยิงแสงออกมา
อ่าฮะ
คราวนี้ตัวแสงซินโครตรอนเนี่ยมันมีความพิเศษคือมันเป็นแสงที่ความเข้มสูงมาก
อืม
สูงกว่าแสงที่เราคุ้นเคยปกติเนี่ยเป็นล้านเท่านะครับ
หมายถึงว่าแสงที่เรามองด้วยตาเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นแสงนั้นด้วยคือแสงซินโครตรอนเนี่ยมันจะครอบคลุมทุกช่วงพลังงานครับก็จะมีทั้งอินฟราเรดนะครับมีแสงขาวที่เรามองเห็น
ฮะ อืม ครับ
มีแสงอัลตราไวโอเลตแล้วก็มีรังสี X อยู่ข้างในด้วยนะครับ
อ๋อ
นั้นเราก็จะสร้างสถานีทดลองเอาไว้แล้วก็เอาแสงซินโครตรอนนี้ออกมาคราวนี้แต่ละสถานีก็จะใช้แสงที่ช่วงพลังงานต่างๆกันนะครับ
ครับ อืมแสดงว่ารอบตัวรอบตัวเราเนี่ยจริงๆมันมีแสงอยู่เพียงแต่ว่าสายตาเราจะมองเห็นบางตัวเท่านั้น
เช่นเรา ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
เราเห็นเฉพาะแสงช่วงช่วงพลังงานแคบๆคือช่วงที่ตามนุษย์มองเห็นนะครับแต่มันมีแสงอื่นที่เรามองไม่เห็นเอ็กซเรย์นี่ก็เป็นแสงที่เรามองไม่เห็นเหมือนกัน
อ่าอ่า ครับครับครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ครับ
ครับเชิญต่อครับอาจารย์ครับ
ครับทีนี้สถานีทดลองอย่างเช่นเรามีสถานีทดลองอินฟราเรดนะครับใช้ซินโครตรอนช่วงอินฟราเรดก็จะดูส่วนประกอบของอาหารเช่นว่ามีโปรตีนไขมันชนิดอะไรอยู่บ้างอะไรแบบนี้
อ่าฮะ อ๋อ
ก็จะมีสถานีทดลองที่ใช้อัลตราไวโอเลตก็จะดู ปฏิกิริยาบนพื้นผิวพวกโลหะสารกึ่งตัวนำใช้ในการพัฒนาแบตเตอรี่วัสดุใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีสถานีทดลองที่ใช้รังสี
อืม ครับ
X ก็ไว้ดูโครงสร้างระดับอะตอมดูโครงสร้างนาโนดูสารปนเปื้อนในอาหาร
ครับ
หรือในสิ่งแวดล้อมหรือดูโครงสร้างโมเลกุลของสารชีวภาพเช่นเชื้อไวรัส
อืม
นะครับซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของการพัฒนาวัคซีนหรือยาอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อครับครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
อ่าครับแล้วก็ยังไงต่ออาจารย์ฮะในทางโบราณคดี
อ่าครับทีนี้ทางโบราณคดีเนี่ยเราก็สามารถ นำแสงซินโครตรอนเนี่ยมาใช้ได้นะครับเราก็ ที่ผ่านมาเราก็ใช้ซินโครตรอนเนี่ยในการศึกษาทางโบราณโบราณคดีหลายอย่างนะครับเช่นสามารถใช้ในการดูธาตุองค์ประกอบในวัตถุโบราณนะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลายนิ้วมือนะครับ
ครับ อืม ฮะ
นี้ที่จะสืบหาแหล่งที่มาของวัตถุดิบหรือว่ากระบวนการผลิตของอารยธรรมโบราณต่างๆนะครับ
อืม
และนอกจากใช้แสงซินโครตรอนแล้วจริงๆแล้วเทคโนโลยีซินโครตรอนมันมีมีส่วนประกอบอีกหลายอย่างคราวนี้
ครับ
อย่างปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้เทคโนโลยีสุญญากาศซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนะครับ
ครับ
เราใช้เทคโนโลยีสุญญากาศในการอนุรักษ์ วัตถุโบราณนะครับเช่นตอนนี้เรามีโครงการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ
อ่าครับ อืม
เราสร้างระบบสุญญากาศที่ใช้อนุรักษ์ฟอสซิลของช้างโบราณซึ่งเป็นสปีชีส์ใหม่ที่ค้นพบในโคราชเนี่ยนะครับ
ฮะ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับแล้วก็ต่อต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาระบบนี้ขยายไปใช้ในการอนุรักษ์พวกวัตถุโบราณของชาติเช่นสมุดข่อยอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ สมุดข่อยนะฮะอืม
ครับทั้งเราเรามีเทคโนโลยีหลากหลายอยู่ในนี้ที่ใช้ทางโบราณคดีได้หลายอย่างครับ
ครับครับคือถ้าถ้าปกติเนี่ยเราคนที่คุ้นเคยกับทางโบราณคดีก็มักจะนึกภาพของนักโบราณคดีที่ไปใช้แปรงปัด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 อะไรพวกนั้นอันนั้นแค่ส่วนนิดเดียวเท่านั้นเองใช่ไหมอาจารย์
อ่าครับ ครับใช่ครับก็คือส่วนเวลาศึกษาทางโบราณคดีเนี่ยต้องใช้ข้อมูลประกอบกันหลายอย่างนะครับ
ฮะยังไงบ้างฮะอาจารย์ฮะขอเป็นความรู้นิดหนึ่งอืม
นักโบราณคดี ครับนักโบราณคดีเขาก็จะมีข้อมูลจาก แหล่งที่มาหรือว่าการอ่านการอ่านบันทึกการอะไรของเขานะครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางของผมเนี่ยเราก็จะให้ข้อมูลในในทางกายภาพนะครับเช่น
ฮะ
เขามีมีศิลปะวัตถุมาชิ้นหนึ่งนักโบราณคดีเขาก็จะอาจจะดูรูปแบบว่าเป็นรูปแบบของอารยธรรมไหนมาจากที่ไหนทางผมก็ดูว่ามันมีองค์ประกอบเป็นธาตุอะไรอยู่บ้างแล้วก็ดู
อ่าอ่า อ๋อดูว่าธาตุอะไรบ้างอ๋อเข้าใจละอืม
ใช่ครับงั้นอัตราส่วนของธาตุที่อยู่ในในวัตถุโบราณพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนลายนิ้วมือ
ครับ
เราก็จะไปเทียบจากกับของที่มาจากทวารวดีของที่มาจากศรีวิชัยอะไรเงี้ยดูว่ามันมันเหมือนกันไหมว่าอ๋อมันเราก็จะบอกได้ว่าอ่าชิ้นนี้มันน่าจะมาจากอารยธรรมนี้อะไรแบบนี้นะครับ
ฮะ ครับ อ๋อครับผมผมสมมติอย่างนี้ได้ไหมฮะอาจารย์อย่างกรณีเอ่อของอารยธรรมขอมเนี่ยโบราณโบราณน้อยไปหรือเปล่าฮะอาจารย์ <laughs> หรือว่าควรจะโบราณกว่านี้หน่อยหรือว่ามันเป็นพวกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้เลยฮะถึงจะได้
อ่า ครับ อ๋ออย่างอารยธรรมนี่มันก็ความเก่าแก่ก็จะจะไม่เท่ากันนะครับทาง
ไม่เท่าไหร่นั่นน่ะสิ
อย่างครับอย่างขอมนี่ก็จะก่อนสุโขทัยนิดนึง
ใช่ใช่
อันนี้ในเขตเขตแถวแถวประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่าแผ่นแผ่นดินสุวรรณภูมิเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายของอารยธรรมเยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็เก่าแก่ไปจนอย่างบ้านเชียงนี่ก็หลายพันปีนะครับตรงนั้นก็
ฮะ นั่นดิฮะเพราะว่า
จริงๆเก่ากว่าเก่ากว่าโรมันอีก
ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะเอ่อเอาง่ายๆว่าอารยธรรมขอมในสมัยก่อนเมื่อประมาณสักพันปีได้ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่ในกัมพูชาเท่านั้นมันมาถึงลพบุรีมาถึงพิมายนครราชสีมาอะไรพวกนี้
นะครับ ครับ อ๋อครับขอมนี่ช่วงรุ่งเรืองนี่ขยายไปถึงเวียดนามนะครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนี่ไปถึงกาญจนบุรีด้วยไหมอาจารย์
ครับ ครับถึงครับ
ถึงนะฮะโอ้โหแสดงว่าเขายิ่งใหญ่จริงๆอืม
ครับก็ ครับคราวนี้อารยธรรมอารยธรรมพวกนี้ก็ช่วงช่วงรุ่งเรืองนี่เขาก็จะขยายอาณาเขตกว้างแต่สักพักก็จะมีอารยธรรมอื่นมา
ใช่ อ่าเข้ามาแทรกอืม
เอ่อเข้ามาแทรกเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
การเมืองไทยนี้ก็จะมีทวารวดีบ้างมีข้างทางข้างล่างก็มีศรีวิชัยหรือ
อาศรีวิชัยภาคใต้นะฮะ
เก่าแก่กว่านั้นก็มีนะครับ
ครับซึ่งพวกนี้
ครับ
ของอาจารย์เนี่ยเข้าไปมีบทบาทและในการที่จะดูว่าอายุของไอ้เจ้าที่เราค้นพบเจอเนี่ยมันมีประมาณสักกี่ปีอยู่ช่วงไหนอะไรยังไงจะได้จัดเป็นหมวดเป็นหมู่อย่างนั้นได้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือเรามีโครงการที่จะทำเป็น เป็นฐานข้อมูลนะครับขององค์ประกอบธาตุของศิลปะวัตถุโบราณจากอารยธรรมต่างๆที่ที่ตอนนี้คือกรมศิลปากรก็มีอยู่เยอะนะครับตัวอย่างพวกนี้เราก็จะทำฐานข้อมูลเอาไว้ทีนี้พอไปเจอศิลปะวัตถุโบราณจากที่อื่นๆพอไปขุดค้นเราก็จะสามารถเอามาเทียบแล้วก็โยงอารยธรรมกันได้นะครับ
ครับ อืม ฮะ ครับ อืมเก่า
ตอนนี้พวกผมก็จะทำข้อมูลตรงนี้ให้เป็นระบบครับ
อ๋อพูดง่ายๆก็คือส่งมาให้อาจารย์พิสูจน์ดูแหละว่ามันกี่ปีกี่ปีว่ากันไป
ครับครับใช่ว่าว่ามันมันมีส่วนประกอบอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
นะครับ อ๋อครับอาจารย์อย่างเราไปเจอถ้าสมมติถ้าเป็นยุคโลกล้านปีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยในบ้านในบ้านเรามีใช่ไหมฮะอาจารย์
เอามีครับถ้าถ้าเป็นล้านปีนี่ก็จะเป็นเป็นพวกบรรพชีวินแล้วนะเป็น
คืออะไรฮะอาจารย์
ไดโนเสาร์เป็น
<laughs> อ๋อไดโนเสาร์
คือตอนนั้นมนุษย์ยังไม่มีอารยธรรมนะครับถ้าถ้าเป็นหลายล้านปีเนี่ยครับใช่ครับ
ยังไม่มีอ่าอ่ายังไม่เกิดเลย อ๋อครับครับแล้วอย่างนี้
ก็จะมี อ่าครับ
ครับครับก็ครับ
เป็นเป็นเป็นไดโนเสาร์เป็นซากช้างโบราณไปเลยอันนี้เราก็เราก็ศึกษาเหมือนกันครับ
ฮะฮะ ครับซึ่งอาจารย์วิธีการในการที่พอก็ส่งมาให้ปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเนี่ยคนที่ไปเจอเขาต้องมีความรู้ก่อนว่าเนี่ยใช่หรือไม่ใช่หรือสงสัยว่าจะใช่ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
อ่าครับพอสงสัยเสร็จปุ๊บว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะมันจริงๆแล้วถ้าท่านผู้ฟังนึกภาพตามเนี่ยกระดูกกับหินนี่มันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับที่ไม้กับหินเป็นเนื้อเดียวกันเลยอย่างนั้นเลย
อ่าครับ
อ๋อครับแล้วเวลาส่งมาให้อาจารย์อาจารย์ต้องทำยังไงฮะ
ครับ อ่าคือถ้าเป็นอ่าพวกซากบรรพชีวินอย่างเนี้ยครับถ้าเป็นฟอสซิลอย่างช้างอย่างอะไรนี้จริงๆทางทางผมก็จะศึกษาได้ไม่เยอะนะครับส่วนตรงนั้นเพราะจริงๆเนี่ยก็อย่างอย่างที่ท่านบอกคือมันเป็นมันเป็นหินไปแล้วนะครับ
ฮะฮะ ใช่ใช่ใช่
ครับก็ทางนี้ก็จะต้องอ่าใช้ความรู้ทางทางบรรพชีวินวิทยาเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งอืมเข้าใจละ
ใช่ครับแต่ส่วนของผมนี่ทำเรื่องการอนุรักษ์ได้ครับในส่วนนั้นนะครับ
ฮะ โอ้โหแสดงว่าเทคโนโลยีมันก็ก้าวมาเรื่อยๆแล้วก็จะไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะอาจารย์
แต่ ครับแต่ถ้าเป็นเป็นทางระดับโบราณคดีคือหลักเป็นพันปีอะไรอย่างนี้ที่เป็นที่มนุษย์เป็นคนทำเนี่ย
ครับครับ อ่า
ทางผมก็จะจะทำทำได้เยอะกว่าก็จะดูองค์ประกอบของธาตุดู
อ่า
ทางกายภาพอะไรพวกนี้ซึ่งจะก็จะให้ข้อมูลที่สำคัญหลายอย่างนะครับ
ครับ อ๋ออาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมฮะสักสักชิ้นหนึ่งอาจารย์
ไปประกอบความรู้ นะครับอย่างเช่นเราเราเคยศึกษาพวกลูกปัดโบราณนะครับที่นี่เราทำ
ลูกปัดแถบภาคใต้ใช่ไหมฮะ
ทำลูกปัดมีมีหลายที่ครับเรามีลูกปัดโบราณจากคลองท่อมที่กระบี่นะครับ
อ่า กระบี่อ่าใช่
จากหนองบัวแดงที่ชัยภูมิก็มีนะครับจากปางมะผ้าแม่ฮ่องสอน
ชัยภูมิอ่าครับ ครับ
นะครับก็ลูกปัดพวกนี้ก็มีนักโบราณคดีเขาก็สนใจศึกษาเช่นอยากรู้ว่าแหล่งที่มามันมาจากไหน
อืม
เทคโนโลยีมันมาจากไหนในการผลิตนะครับเพราะว่ามนุษย์ต้องเป็นคนสร้างขึ้นมา
ใช่
นะครับอันนี้เราก็เอามาศึกษาแล้วก็ดูองค์ประกอบอะไรต่างๆเราก็ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นเพราะว่าที่ที่คลองท่อมที่กระบี่เนี่ยลูกปัดมันมีเทคโนโลยีหลากหลายมากในการผลิตนะครับดูจากองค์ประกอบเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่ามันมาจากหลายๆที่อาหรับก็มียุโรปก็มีอินเดียก็มีเพราะว่ามันอยู่ในเส้นทางเดินเรือนะครับ
ครับ อืม ฮะ ครับ ใช่
ส่วนที่หนองบัวแดงชัยภูมิเนี่ยลูกปัดมันเทคโนโลยีมันเฉพาะเจาะจงมากในการทำก็ มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นท้องถิ่นเทคโนโลยีท้องถิ่นที่ที่อ้ยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ
โอ โอ้ เราก็จะรู้อืม
อ่าก็จะได้ข้อมูลบางส่วนแบบนี้ครับ
คือรู้ว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงนะฮะอืม
หรือ ครับใช่ครับหรือบางส่วนก็อ่าอย่างสีที่ผนังภาพวาดผนังถ้ำเนี่ยเราทำกับทางอินโดนีเซียนะครับเขาก็มี
ครับ
สีภาพเขียนสีผนังถ้ำเขาเขาเอามาศึกษาที่ซินโครตรอนที่เรา เราก็ดูแล้วก็เขาก็ได้ข้อมูลว่าอ๋อมันมีสีแดงบนผนังถ้ำเนี่ยมีการใช้ความร้อน
อืม
ในการเอามาสร้างสีให้เป็นสีแดงเพราะว่าดูจาก พวกอะตอมของของเหล็กที่ที่ปนอยู่ในสีเนี่ยว่ามันมีการเกิดความร้อนแล้วมันเปลี่ยนสถานะยังไงอะไรแบบนี้นะครับ
โอ้ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะอ๋อครับ
ครับก็ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมในส่วนส่วนที่บางทีก็นึกไม่ถึงนะครับ
ครับ นั่นสิครับแหมฟังดูแล้วน่าสนใจเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจารย์มีข้อแนะนำไหมว่าควรจะไปหาดูได้ที่ไหนครับ
อ่าครับคือถ้าถ้ามีสมมติมีตัวอย่างหรือมีอะไรแล้วอยากอยากเอ่ออยากศึกษา ทางนี้นะครับอยากว่าซินโครตรอนอาจจะทำได้นี่ก็ติดต่อมาที่สถาบันได้เลยนะครับ
ครับ
ทางผมตอนนี้ก็กำลังทำฐานข้อมูลของวัตถุโบราณนี้อยู่ถ้าเกิดใครมีความสนใจมีมีตัวอย่างแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยทางนี้ยินดีครับ
อืม ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศุภกรรักใหม่นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ